โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ใครเรียกผมห้าร้อยโลครับ
คานอฟไว้
บัตเตอร์ด้วยเหรอ
ครับบัตเตอร์ด้วยครับ
ทีมถอยดีหน่อย เฮ้ยใครยิงอ่ะ
มันยิงมันยิงปะ
พี่เมิร์ฟพี่เมิร์ฟมาดิพี่เมิร์ฟ
มา
มาแล้ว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 มาเสิร์ฟแล้ว
พี่เรียกอะไรพี่เรียกอะไร
เออสามหนึ่งหนึ่ง
มาใกล้มาใกล้
สามหนึ่งหนึ่ง
ทีมพี่ทีมเบิกเบิกอันนี้หน่อย
สามหนึ่งหนึ่ง
เอาอะไรอ่ะ
เบิกเกาะเกาะกับเพนพี่เกาะกับเพนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยพี่
มันวางระเบิดแล้วนะบอกเพื่อนด้วยเฮียมา
มันวางระเบิดแล้วมันวางระเบิดแล้วมันวาง
ถืออาวุธถืออาวุธทุกคนถืออาวุธทุกคนถืออาวุธเร็ว
เชียนี่มาเสิร์ฟถึงที่ เชียนี่โง่นะครับมาเสิร์ฟถึงที่เชีย
แล้วเพนอ่ะมีปะ
ชายอยู่ไหน
ไม้ใกล้ดิ สองหกไม่เห็นได้เลย
อันน้องอยู่ที่ใครอ่ะ
อยู่ที่พี่อัลมอน
เช็คเช็คสไลด์ด้วยนะเช็คสไลด์
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยขึ้นไป
สวัสดีครับ
สวัสดี
เฮ้ยอย่าเปิดดิ
คนเข้ามาแล้วมาแล้วเฮ้ยคนอยู่ตรงตู้ระวัง
ปีนจะปีน
เฮ้ยดันดันไปดิมึงอย่าดันกลับมาดิ
มาดิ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 
แม่งเลยเล่นแม่งเลย
ไปดันไป
เล่นแม่งเลยแม่งโง่
ส้มเพื่อนด้วยนะ ส้มได้ดอส้มได้ดอ
อีตัวหลุดอีตัวหลุด
เอามันมามันมา
ไปชุบ
เฮ้ยบีจีชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนชุบเพื่อนเยอะๆเฮียหมาคอต่อหน่อยชุบเพื่อนเยอะ
ชุบเพื่อนเยอะน้องอย่าไปถีบกูดิ
ซุปเอาเพื่อนมันซุปเดี๋ยวเดี๋ยว
ชุบชุบอีกชุบอีกชุบอีก ชุบอีกเอาเพื่อนไปชุบด้วย
ชุบชุบชุบให้หมดเลยชุบ
ซุปเลยซุปเลย ตะโกนด้วยเวลาซุป
ศพนั้นน่ะ
ตะโกน โอ้ยชิบหายแล้วกลัวผมไม่เป็น
โคพูดหน่อยโคพูดหน่อยโคพูดหน่อย
ชุบอีกชุบอีก
ชุบอีกชุบอีกชุบอีกเล่นเยอะๆเล่นเยอะๆเล่นเยอะ
เอาเอามันมาด้านข้างหลัง
แล้วเว้ยมันแพ้แล้วเพื่อนแพ้แล้วมันแพ้แล้ว
ฟื้นฟื้น
เฮ้ยดันขึ้นไปด้วยชุบเสร็จแล้วดันขึ้นไป
ซุปเลย
ดันไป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  ดันไปดันไป
ไปใจ
เพื่อนชุบเพื่อน
ดันขึ้นไปอีกชุบเสร็จแล้วดันขึ้นไปอีกนะมึงเกิดแล้วมึงดันขึ้นไปอีกนะมีเหี้ยอะไรกดให้หมดเลยแล้วดันขึ้นไป
ชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อนให้หมด
ไปดันเพื่อนไปเล่นหน้าบ้าน ไปเล่นหน้าบ้านด้วย เยี่ยทำไรคนเดียวพอคนเดียว
ตื่นตื่นน้องตื่นตื่น
สองคนพอไม่ต้องแย่งกันไปช่วยเพื่อนคนอื่น
ไปไปดันดันไปดันไปเลยดันเลยดันเลย
ไอ้มันเอาเพื่อนไปแล้ว ทุกคน
ไปดันไป
เข้าเหมือนกูนะไอ้หน้าโง่
มันตดรถเอาเอาเอาสามีตดสามีตดรถสามีตด
คนหรอเกียวยิงบนรถเนี่ยเกียวสี่แปดคันเนี้ยเกียว
มึงชุบมึงชุบฟินมึงชุบฟินมึงชุบฟิน
มึงอย่าให้มันขึ้นรถหนีไปได้สักคนนะ
ชุบนี้เอาเอาเพื่อนมาชุบหน่อยดิ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
หนีทำเหี้ยอะไรกัน
ขวาขวาตามออกมา
ปล่อยให้กูปล่อยให้กูปล่อยให้กู
ไปทีมปล่อยทีมมึงให้ทีมเล่นปล่อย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 ให้ทีมเล่น
มึงเห็นไหม
มันรอดไปนะมันรอดไปคันหนึ่งนะมันรอดไปคนหนึ่ง
บางรอนมันรอดมั้งบางรอนมั้ง
อย่าอุ้มเข้าบ้านพี่ไปเลย
เอ้ยมึงห่อให้หมดเลยเร็วๆรีบไป
ไม่ต้องอุ้มเพื่อนเดี๋ยวอุ้มไหม
ทีมทีมไอทีมนั่งเล่นละกูเล่นเอง
ให้ไม่เล่นเลยให้ไม่ลุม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 พี่ทีมจะตายพี่ทีมจะตาย
ฮอฮอฮอฟังกู
ทำไมไม่สุกเพื่อนกันอ่ะ
ผมห้อยตัวนี้ผมห้อย
อุ้มแล้วเจอพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
โอเค
มา
มันบั๊กอยู่มันบั๊กอยู่
เอาศพออกเอาศพออกมาเอาศพออกมา
เอาศพออกมาเอาศพออกมา
เฮ้ยเอาที่ซ่อมประตูด้วยพี่ซ่อมประตู
พี่กิงไปห่อนอกพี่ไปห่อข้างนอกไปห่อหน้าบ้านไปห่อหน้าบ้าน
ใครมีที่ซ่อมซ่อมประตู
ไปห่อนอกบ้านไปห่อนอกบ้าน
มีพี่มีเดี๋ยว
มาแล้วนะตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วบอกเพื่อนเข้าวอหน่อยเกลพีทบอกเพื่อนเข้าวอหน่อย
เข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อยเว้ยเข้าวอหน่อยคนวออ่ะ
เกลเกลมีข้าวปะสี่เจ็ดสี่เจ็ด
เซฟอ่าไล่ไล่ไปทางสวนน้ำงุนสวนน้ำงุนสวนน้ำงุนดีเซฟคันหนึ่ง
คนมีคนมีคนมีวอเข้าวอหน่อย
มีข้าวบ้างครับสี่เจ็ดสี่เจ็ด
ไม่มีเลยพี่ข้าว
พีทพีทเอสสองพันกับซีแปดขาวหลุดอ่ามันจะไปช่วยเพื่อนเหมือนเดิม
ไม่บอกไอ้เกลเข้าวอหน่อยดิในวออ่ะ
เกลเข้าวอหน่อยเกล
เกลอยู่ในวอแล้วนี่
ดีเซฟสองคันตกปลาเก่าดีเซฟสองคันตกปลาเก่า
เกลอยู่ด้านในแล้วนะ
พี่บอกเลยใครจะขอขอกดตังค์ให้หน่อยสามพันกดตังค์ให้หน่อย
ฮะ
ใครใครอยู่บ้านใครใครเป็นโซวิ
ธนาคารธนาคารธนาคารกดตังค์ให้หน่อยสามพันธนาคาร
ใครเป็น
ตู้อยู่นะพี่
ใครใครเป็นโซวิตอยู่บ้านอ่ะในวออ่ะ
สามมีตังค์นะ
พี่มาเอากระเป๋า
เป๋าสามหกสามหกหกสามหกสามหก
ห้ามบอกไปข้างนอกนะ
ระวังนะประตูกำลังซ่อมไอ้ไอ้นี่เราไปดิ
สามหก
มีกระเป๋าอะไร
ซ่อมมาซ่อม
กระเป๋าหนึ่งสองเจ็ด
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่าดีเซฟสองคันเมืองบน
ไอเกลไอเกลเอาคิวเลอร์คอยฝากพี่ก็ได้
อยู่ที่พี่ซัม
โอเคโอเค
พี่มีรถอยู่แถวบ้านปะเดี๋ยวที่พี่ยิงให้
แปดห้า
ใครพี่รถมันหรือว่ารถตำรวจ
ไม่มันรถตำรวจอ่ะ
รถตำรวจอ่ามีพี่มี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 เสียงหวอ
ทีที่ตอนเนี้ยอ่าถ้าเจอถ้าดาร์กแชทบอกเพื่อนก็ได้ว่าใครใครที่โดน เอส สองพันไล่หรือ ซี แปด ขาวไล่อ่ะให้ดาร์กแชทแจ้งเดี๋ยวเราจะไปเก็บงานให้
บอกว่าใครที่โดน
ไปเลยพี่ค่อยป้นค่อยป้น
พี่
พี่ไม่ได้อุ้มพี่ไม่ได้อุ้มป้นเอาไปเอาไปให้หมด
เร็วเร็วออกพร้อมกัน
เดี๋ยวไปยิงให้อ่ะดองดองเดี๋ยวไปยิงให้
โหลรถไอติมรถไอติมบ้านซาเวดซาเวดแฟม
พี่พี่บาสขึ้นมากับเดียวหน่อย
พี่ไปไหนพี่เฝ้าบ้าน
อ๋อไม่เดี๋ยวอยู่แถวบ้านนี่แหละเดี๋ยวจะยิงล้อตำรวจให้
แต่นี่มีคนไปด้วยปะ
ไม่มีรถไม่ได้พาวเลยแต่เมื่อคืนเนี่ย
เปิดเยอะมากเลยอ่ะ
เอาอะไรนะ
ไม่เดาห้าร้อยออกมา
มันต้องพาวมันต้องพาว
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
ยิงวอลค้างพี่
เอสสองพันถึงบ้านมันละ
เยอะมากแถวบ้านตำรวจเยอะมากออกออกข้างหน้าได้เลยออกข้างหน้าได้เลย
ไอ้ซัมมึงโพสรับกล่องซ่อมให้หน่อยดิน้อง
ได้พี่ได้ได้ได้
เพื่อนโดนไล่ที่ค่ายทหารอ่ะ
ทหารโดนเพื่อนโดนเยอะมาก
ดักแชทด้วยดิดักแชทด้วยว่าค่ายทหารเยอะ
อย่าไปค่ายทหารบอกเพื่อนหน่อย
ออก
บอกแล้วบอกแล้ว
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
แม่งคงไม่ได้ยินอ่ะ
อย่าไปแถวค่ายทหารบอกบอกแล้วใช่ไหมในร้านอ่ะ
บอกแล้ว
บอกว่าแถวค่ายทหารตำรวจเยอะมาก
ออกหน้าบ้านอย่างเดียวออกหน้าบ้านอย่างเดียวห้ามออกค่ายทหาร
ศพเยอะมาก
ทำไมศพเต็มหน้าบ้านเลยอะพี่
เดี๋ยวพาไป
ไม่มีคนอุ้มหรือไงเฮ้ย
รถมันไม่มี
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวดุ้มเมย์งั้นน่ะ
อุ้มสองก็ได้อุ้มไปเลย
สองไปเลย
หมาให้หมามานี่ก่อนมาบังไว้ก่อนมาบังไว้ก่อนมาบังไว้ก่อนหน้ามาชนกันไว้ดิหน้า
ไม่ไม่เฮียนั้นเฮียเบิกแท็กมาให้ผมเดี๋ยวผมมาให้ตำรวจพาถ้าโดนจับอ่ะ
เยอะไม่หมด
ที่ศพเต็มหน้าบ้านเราเลยพี่ไม่มีคนอุ้มเลย